ต๊อบจ๊อบดม
พอก้าวมาครั้งแรกครับเหมือน มีการฝึกระเบียบวินัยคล้ายๆทหารครับต้องมาเข้าแถวซ้ายหันขวาหันตอนแรกก็งงๆเอ๊ะ
โดนทำโทษอีกนะหากมาสาย
ทำไม มาอยู่ที่นี่ต้องมาตามไอ้ซ้ายหันขวาหันก่อนที่จะมาเข้าเรียนครับครั้งแรกเลยคืออาจารย์เขาจะบอกเลยว่ายังมีการใช้ไม้เรียวอยู่เพื่อจะต้องตีนักเรียนอะไรครับเขาต้องถามผู้ปกครองก่อนว่า
เขาเรียกว่าไม้เรียวที่นี่มันเป็นกระบี่กระบองเลยก็ว่าได้โดนกันแบบระนาว
กระบี่กระบองครับใช่ครับ
ที่จบที่นี่มาก็สำหรับสโลแกนของปัญจนี่ก็สร้างคนสู่งานเชี่ยวชาญทักษะปัญจมีวินัยครับ ก็จบมาได้วิชาความรู้จากทางโรงเรียนนี้ แล้วก็นำไปใช้กับชีวิตประจำวัน
ก็ คิดถึงเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะครับที่ ร่ำเรียนด้วยกันมานะครับ ก็วันนี้นะครับที่มาร่วมงานก็ คิดถึงนะครับ ก็อยากจะมา เจอเพื่อนนะครับที่จบมารุ่นเดียวกันนะครับ ก็คาดหวังไว้นะครับ แล้วก็ มารวมตัวกันนะครับ เพื่อรำลึกถึงความหลังนะครับที่ เรียนมานะครับ ในที่โรงเรียนสถาบันปัญจแห่งนี้นะครับ
คือเด็กช่างอะนะธรรมดามีแอบดู บุหรี่กันอย่างเงี้ยสูบบุหรี่กันปุ๊บเอาแล้วอาจารย์เดินมาแล้ว ไฟไหม้ แกสาดน้ำใส่ห้องน้ำเนี่ยคิดสภาพดิพวกอยู่ในห้องน้ำคนทำธุระอยู่ก็เปียกอ่ะ แม่งตลกไงแล้วแบบคือในนี้มันจะมีความทรงจำมากมาย ทั้งโดนหวดบนชั้น5วงสวิงเจาะเจาะนะจ๊ะหนูหนูเงี้ยก็โอเคทุกอย่างมัน ทำให้เราโตขึ้นมาทุกวันนี้จาก สิ่งที่เราเคยเจอในอดีตทำให้เราเป็นได้ถึงทุกวันนี้ในวิชาช่างวิชาการโอเคที่สุดแล้ว เครื่องยนต์เล็กเครื่องยนต์ใหญ่ระบบ EFI ต้องขอขอบคุณช่างฝีมือปัญจด้วย
เรียนที่นี่ก็ ประสิทธิ์ประสาทความรู้ ความสามารถนะครับ แล้วก็ให้ประสบการณ์ในชีวิตการทำงานนะครับ ก็นำไปใช้เป็นมาตรฐานของการทำงานต่อไป รู้สึกดีใจนะฮะที่ได้มีขยายโรงเรียนนะครับ เพิ่มและขณะเดียวกันก็คุ้นเคยกับตรงนี้มากกว่านะครับ ก็ใจหายบ้าง นะครับ แต่ว่าดีใจที่โรงเรียนได้ขยายพื้นที่ให้กว้างขึ้นนะครับ
จบปวชรุ่น 20 ครับ ปวสรุ่น 5 ครับ ไม่จบ ทำงานอยู่ที่กรมขนส่งทหารเรือครับ ที่มาวันนี้ก็เห็นว่าจะย้ายโรงเรียนผมก็เลยมาครับ มันเป็นไปตามสภาพนะครับ เราต้องเคารพในการตัดสินใจของโรงเรียนนะครับ แต่ยังไงผมก็ยังรักโรงเรียนนี้อยู่ครับ ที่มีอาชีพทุกวันนี้ก็โรงเรียนนี้ครับสำหรับน้องๆที่จะมาเรียนนะครับพี่คิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วสำหรับโรงเรียนนี้ พูดแล้วตื้นตันใจครับ
มีความสุขดีครับตอนสมัยเรียนก็เพื่อนรักกันดีครับครูท่านก็ดีครับมีความแบบ มันไม่เหมือนเป็นแค่ครูลูกศิษย์เป็นเหมือนคนในครอบครัวจากที่เก่าที่ใหม่ถามว่า ใจหายไหมก็ใจหายนะแต่ ถ้าย้ายไปแล้วมันดีขึ้นอ่ะคือไปในทางที่ดีก็เราก็ยินดีด้วยสำหรับน้องๆที่ต้องการจะศึกษาในสายวิชาชีพนี้นะครับก็ยินดีเพราะว่าทุกวันนี้ตลาดแรงงานค่อนข้างที่จะขาดครับถ้าระหว่างเรียนระหว่างสายสามัญกับสายช่างคือว่าสายอาชีพ จะมีอัตราการตกงานน้อยกว่าแล้วก็สำหรับผู้ปกครองก็ไม่ต้องห่วงครับว่าถ้าลูก ว่าจะมีเรื่องมีปัญหาอะไรเงี้ยแต่ว่า คือมันอยู่อย่างนี้มันอยู่ที่ตัวเราด้วยอยู่ที่ตัวเด็กด้วยแล้วก็อยู่ที่ผู้ปกครองดูแลด้วยครับ
จบปีการศึกษา 2516 ปัจจุบันทำกิจการส่วนตัว เป็นคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญห้วยขวาง เป็นความประทับใจสมัยเด็กๆ ตอนนั้นห้าวจะบอกว่าห้าวก็ห้าว แล้วเป็นสิ่งที่ ฝังใจเพราะว่า เป็นคนผู้ร่วมก่อตั้งศูนย์อาชีวศึกษาแห่งประเทศไทยคนแรก ในนามปัญจวิทยา ภูมิใจที่เราได้เป็นประชาธิปไตยขนาดนั้นนะได้เข้าร่วมในเหตุการณ์4 ตุลาตั้งแต่วันที่ 8 จนวันที่ 16 เป็นเหตุการณ์ที่น่าจดจำนะครับใจหายเพราะว่าอยู่ตรงนี้มาเรียนมาเป็นรุ่นหนึ่ง แล้วก็มาเป็นครูผู้ช่วยสอนอยู่ปีหนึ่ง ก็ปลูกฝังจิตปลูกฝังกับในโรงเรียนมาก โดยเฉพาะท่านภูลปัญญาลักษณ์เคารพนับถือท่านมากเหมือนบิดาคนหนึ่ง ใจหายครับใจหายพอได้ทราบข่าว เลยต้องมาวันนี้ไม่มาไม่ได้
ต๊อบจ๊อบดม